ค่ะคุณพ่อคะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะคือทอดคือถึงคือเก่าพ่อ
เออโอ้ยคือทอดคือถึงพ่อหมอธรรมเนี่ย
ค่ะ
บ่มีผู้ใดมาหาจักเที่ยเว้ย
ค่ะ มาคือเก่ามาคือเก่าค่ะ
มาหาเนี่ย
เดินซ้ายไปทั่วที่บรถพ่อนก็ได้
มาหากันเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
พ่อหมอธรรมก็อยู่กับนี่ล่ะกับอาจารย์ต้นเศรษฐีนี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นพาไปไสก็ไปเพิ่นบ่พาไปก็นอนอยู่นี่ล่ะศาลาน้อยนี่
อืม
ปานพระฤาษีล่ะ
ปานฤาษี <laughs> แต่ว่างวดที่แล้วที่ของเพิ่นเขาเข่งคักเข่งแน่เนาะ
ก็นอนอยู่นี่ล่ะ เนาะเขาคักเต็มๆเลยของอาจารย์ต้นเศรษฐีแต่ว่าก็อยู่กับเพิ่นนี่ดอกข่อยก็ว่า
อืม ค่ะ
สิซื้ออยู่ของเพิ่นนั่นข่อยไปหม้องใดเขาก็บ่เอาแหม
บ่อืม
ไป ซื้อนำเจ้ามือน้อยมันแฮงบ่หามันบ่ขายเลย
อืม
มันก็เลย
เขาต้องเอาเต้นลอตเตอรี่พ่อ
บ่ได้ฮอดเงินบาทนี่มึงดูล่ะ
เออ เออเอาไหม
แทนที่สิได้เงินเด้
เอองวดนี้งวดนี้
บาทนี้งวดนี้บาทนี้ของอาจารย์ต้นมันก็ไปแล้วเนาะ
อ่า
ยังของพ่อหมอธรรม
ค่ะ
พ่อหมอธรรมหลักการมันก็
อืม
เกี่ยวกับ คันทั้งว่าทั้งมาทั้งเลขทั้งเบอร์มันก็มีอยู่
ค่ะ เป็นจั่งใดพ่อ
แต่ว่าสิเข้าหรือว่าเข้าก็ยังบ่รู้แต่ว่าปล่อยไปได้คือกัน
ค่ะ ค่ะเขาก็ฝากต้อนพ่อเป็นแนวทาง
เพราะว่า
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางอันแนวทางอีหลีของหมอธรรมก็คือความเจริญนั่นล่ะ
ค่ะ
เจริญทางร่างกายเจริญทางจิตใจเจริญทางสังคมเจริญ
อืม
ไปทุกยุคทุกสมัยล่ะแนวทางเจริญเนาะของหมอธรรมเนาะให้รักษาธรรมเป็นมั่นแก่นก็เจริญตอนทุกคน
ค่ะ ค่ะ
บ่เบียดเบียนกันด้วยวาจาทางกาย
อืม
นี่ก็ถือว่าเจริญแล้ว
อืม
ขึ้นมาเจริญในระดับอย่างดีที่สุดแล้วนี่กันทั้งกายทั้งวาจาบ่เบียดเบียนกันนี่
บ่ ค่ะ
บ่เบียดเบียนกันทั้งกายนี่ก็
อืม
บ่ได้ลบล่าขาฟันกันเด้มีความอยู่ดีเป็นสุข
ค่ะพ่อ
แนวทางไปจังซี่ล่ะหมอธรรม
อืม
บาดแนวทางมาทางเลขนี่บ่
ค่ะ
หมอธรรมมันก็บ่คือพระก็เว้าไปได้
ค่ะ
คือว่าเห็นก็คือเห็นบ่เห็นก็คือบ่เห็นนะ
ค่ะ
กลับมาตั้งแต่ดงลุมหวายมื้อนั้นมาตั้งแต่ถ้ำลำไยมา
อืม
กลับมาพอไปค่ำแล้วมื้อนั้น
อืม
กลับมาแล้วมันเมื่อยเด้นอนก็สินอนบ่ค่อยหลับ
อืม
สิไหว้พระก็สินอนโลดก็นอนบ่ได้เด้
ค่ะ
มันมีหลักเกณฑ์ของหมอธรรมอยู่
อืม
ก่อนสินอนมันต้องเอาตามครูบาอาจารย์ที่สอนเคยให้มา
อืม
ต้องไหว้พระสวดมนต์ซะก่อนจังนอนได้
ค่ะ
คันบ่เฮ็ดจังซั่นก็ถือว่าเจ้าของเรียนมาบ่ทำตาม
อืม
นะก็ต้องเฮ็ดจังซั่นบัดพอบ่ทำกับเมียก็อดเอา
อืมสิไปงวยหัวลงนี่บ่ได้แม่นบ่
กะย่านจำความฝันบ่ได้
อืม
ก็เลยบ่สวดบทพระนิพพาน
อืม
ว่าจั่งซี้ล่ะ สวดบทอื่นก็สวดเบิดแล้ว
อืม
บาดนี้มานั่งอยู่ คันสิสวดบทพระนิพพานมันจำหยังบ่ได้เด้ มันสิลบไปเลย
อืม อืม
คือคล้ายๆเฮากับเขียนอีหยังลงใส่กระดานเฮาเอาแนวมาลบลบออกเบิด มันสิบ่มีหยังแปลนจังปางเลยเด้
อืม
คันไปสวดบทนี่
ค่ะ
มันเคยเปลี่ยนมาแต่โดนแล้วตั้งแต่เริ่มสวดมา
อืม
บาดนี้ บทอื่นก็สวดเบิดแล้วว่าอธิษฐานนอนตอนละบาดเลยนอนซะเด้ นอนแล้วฝันว่ามันมาเปลี่ยนตัวใหม่ตะกี้ให้เขาเจ้าให้ FC ไปแล้ว ช่องของผู้ใดล่ะ แต่ว่าให้ไปแล้วล่ะ
ค่ะซะไอ้
ให้ไปแล้วสองตัวเดียว แต่ว่ามาฮอดใกล้ๆมือมันเปลี่ยนตัวใหม่
อืม
มาฮอดใกล้ๆมือมันไปบ่คือหมู่เลขก็บ่คือหมู่บัดเออมันสิเข้าบ่เนาะว่า แต่ว่าหยังก็สร้างเพราะว่าหมอธรรมเห็นจังใดก็ว่าไปจังซั่น
ค่ะ
เห็นชัดเจนพร้อมเด้
อืม
เห็นชัดเจนว่าสิออกบ่ออกบ่รับประกัน แต่ว่าเห็นชัดเจน
ค่ะ
ก็เลยสิเว้าให้ FC ฟังว่า อ้าว 366เดี๋ยวเห็น
งวดนี้มัน
อ้าวเดินงวดนี้แล้ว
โอ้
งวดที่ออกอยู่นี่แล้ว เอ้สองสามมื้อนี่ก็ออกต้นต้นนี่
ค่ะ
มื้อนี่ก็10 14แล้วแม่นบ่
14แล้วพ่อ
15 16เนี่ยมื้ออื่นมื้อก็ออกล่ะ
เอออีก2มื้อ
เออ แต่ว่าสิออกบ่ออกเนี่ยก็บ่สำคัญดอก แต่ว่ามันก็ธรรมดาการเสี่ยงทายมันต้องเสี่ยงแน่เนาะ
ค่ะ
คือว่าได้ 366
อืม
เอ๊ะมันสมาแปลกหมู่แต่เนาะคือบ่คือหมู่แต่เนาะว่าพอหมอธรรมก็มาพิจารณาเบิ่งอยู่
อืม
มาคือพ่อตั้งแต่ข้าวไปนั่งอยู่เทิงถ้ำบก ปู่อั่นผู้ที่เพิ่นเคยให้เลขแม่นๆอยู่ถ้ำบกนั่นน่ะไปนั่งอยู่ เพิ่นเคยถามพอหมอธรรมนั่งหลับตาไป เพิ่นละมาอยู่ไกลๆเพิ่นละซิมหูใส่หูว่า เจ้าอยากถือเลขบ่ว่าซั่น
อืม
ว้ายผู้ใดสิบ่อยากถือเกี่ยวอยากรวยคือกันนั่นแหละแต่ว่าอยากบอกแหน่ว่าเฮ็ดจังไดเจ้ามีศรัทธาบ่ว่าซั่น
อืม
มีเนาะเออคันเจ้าว่ามีเนี่ยมันอาจจะถึงได้นะมาฟังอีกว่าบ่ทันแล้วเด้ว่าซั่น
อืม
เจ้ามีสัจจะบ่ว่าซั่นมี
อืม
มีสัจจะก็มีศรัทธาก็มี
อืม
เชื่อบ่ว่าข่อยเป็นผู้อยู่นี่
อืม
มาโดนแล้ว เจ้าเชื่อบ่เชื่ออันเออก็เชื่ออยู่ว่าข้าเจ้ามีศรัทธาแปลว่าเจ้าเชื่อว่าข่อยอยู่นี่แล้วว่า
อืม
บาดนี้ข้อสุดท้ายบาดนี้ข้อที่สามนี่ข้อที่สามเจ้ามีปัญญาบ่ห่วยมีอยู่แล้วมันสิบ่หลายซั่นดอก
อืม
มีอยู่บ่หลายแต่คันเจ้ามีสามอย่างนี่เจ้าสิถือเลขดูว่าซั่น
อืม
มันนั่งพิจารณาเบิ่งบาดเพิ่นเลยเฮ็ดให้เบิ่งนะแต่ข้าวนั่งอยู่พุ่นเด้แต่ข้าวนั่งอยู่ถ้ำบกเพิ่นเลยเฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่แล้วเพิ่นชี้นิ้วขึ้นจังซี่เลย
อืม อืม
เลยคิดบ่ออกคิดบ่ออกเลยมาหาปู่578
อืม
ว่าจังไดเพิ่นเฮ็ดจังซี่เฮ็ดซื้อจังไดเนาะ
อืม
ว้ายก็ซื้อ15แล้วว่าซั่น
อืม
ช่วงนั้นมีช่วงหนึงไปเว้าสู่กันฟังเลขมันก็ออก15อีหลีช่วงนั้น
อืม
โอ้แสดงว่า <laughs> มันบ่ได้ตียากบ่ได้แต่เพิ่นจังได๋จังไปตี15จังซี่ว่า
อืม
เอ้เพิ่นเฮ็ดเพียงนิ้วเดียวจังซี่ล่ะมื้อนี้ก็หานิ้วเนาะแต่ว่าเพิ่นจังซี่นี่ตี15ออก15อีหลี
อืม
บาดนี้ก็มาคิดพ้อความเพิ่นเว้าหั่นล่ะคันอยากถือเลขน่ะให้รักษาสามข้อนี้ มีศรัทธา มีสัจจะ มีปัญญา
อืม
ถืกเลขดุเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยนำความที่เคยได้ยินที่เพิ่นเว้าให้ฟัง เอามาใส่ใจไว้ตลอด
อืม
โอ้ ถ้า FC ทั้งหลายก็ คันมีสามอย่างมันสิถืกเลขดุ คิดเอาเด้อ
อืม
พวก FC ทั้งหลาย <laughs> แต่ว่าพอหมอธรรมมันให้เลขไปบ่คือหมู่ดอก
อืม
ถืกบ่ถืกก็เสี่ยงดวงลองเบิ่ง เพราะว่าการเสี่ยงทายนี่ มันก็เสี่ยงเด้ คันซั่นสิว่าการเสี่ยงทายบ่เนาะ
อืม
บ่ให้ซื้อหลายดอก 10 บาท 20 บาทก็พอแล้ว บ่ถืกก็บ่เป็นหยัง บ่พอสิทุกข์ย้อนดอก แต่ว่าให้ซื้อลองเบิ่ง ข่าวมันไปถืกเลขกันหน้าเลขหลังมันเด้
อืม
อัน 366 เด้ ที่พอหมอธรรมได้
ค่ะ
แต่ว่าสิออกบ่ออกบ่รับประกัน
ค่ะ
ได้จังซั่นเด้
อืม
ได้จังได๋ก็ว่าจังซั่นเด้ พอหมอธรรมก็ได้
ค่ะ
ได้แบบใดก็ว่าจังซั่น บ่ตั๋ว
อืม
เห็นก็คือเห็น บ่เห็นก็คือว่าบ่เห็นนะ
ค่ะ
แต่ว่าเว้าสู่พื้นซุมื้อนี้มันก็ธรรมดาเนาะ ข่าวสารมันก็เร็วเนาะ
ค่ะ
ข่าวสารมันเร็ว เร็วบ่เร็วก็บอกตัวนี้ละ
<laughs>
366 เด้
หางเดียวเนาะพ่อเนาะ
ตอนนั้นมีชุดเดียว คันเลขก็บ่ทำมันบ่หลายดอก มันสิมีชุดเดียวเท่านั้นล่ะ
คันโปะก็คือโปะเลยเนาะพ่อ
คันเห็นบ่ไปเอา มันเป็นบ่เป็นตาถือจักเม็ดเด้ ช่วงไปเอามาให้จารย์ต้นซื้อแต่กี้ เรามากับแม่ชีสมัยนั้น
อืม
เรามายามบ้านซื่อๆดอก มากับแม่ชีผู้อ้วนๆดอก เอาเลขมาให้เรา คักบ่ เราว่า เราเย็ด เราย้ำเด้ เราย้ำข่อย คักบ่ ว่าซั่น ห่วย คักแล้วก็บ่คักสิกล้าบอกบ่ว่า คักเด้ ซื้อเต็มที่เลย มีเท่าใดซื้อ มีเงินเท่าใดซื้อ ว่าซั่น ไปเอากับบักยิ้ม บ้านพุทธคามอะ เด็กน้อย เด็กวัดคือกันล่ะ มันก็เที่ยวมาเล่นวัดดู
อืม
ไปยิ้ม เฮาไปเอาเลขสองคนเฮาว่าซั่น
อืม
ไปก็เลยได้ 511 แต่ว่าเลขห้าตัวอยู่ทางหน้าหลักร้อยนี่ มันโยนไปโยนมา อยู่ลางเทื่อก็โยนลงมา เป็นคือจั่งเลขสองนี่ มันบ่ทันอยู่
ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็เลย มันสิเสียเวลาโดน ก็เลยพากันลงมาเลย ว่าคันบ่แม่น 211 ก็ต้องเป็น 511 เอาตัวที่มั่นคงเลยล่ะ คือ 11 แล้วว่าซั่น เลยมาบอกจารย์ต้น จารย์ต้นไปซื้องวดนั้น เพิ่นว่า ลงนี่ลงหลายปานใดอยู่นี่จารย์ต้นซั่นดอก ถามจารย์ต้นเด้
อืม
ว่าไอ้ทางนี้ผมนี่ลงแล้ว 700,000 แล้วว่าซั่น
อืม
คันได้ก็สิ 700,000 นี่แล้วว่าซั่น สิโทรซื้ออีกอยู่แล้วว่า แม่ชีน่ะลงแล้ว 400,000 ผู้มานำผู้อ้วน บ้านเลขมันออก 211 น่ะ
โอ้
โทรศัพท์โทรศัพท์พ่อเด้
มันสิเข้าคักบ่ซั่นน่ะ ขามันเข้า มันเข้าเด้ ขาบ่เข้ามันก็บ่เข้า
ค่ะ
ก็คือว่านั่นล่ะ ข่าวสารมันเร็ว
ค่ะ
ถ่ายบ่ได้ มันดีแล้วมันฮ้อนแฮง
นี่ล่ะ อันเพราะหลักการ
มันร้อนเกินไป
อันแนวทางของพ่อหมอธรรมนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ส่วน คันคือจั่งพ่อหมอธรรมว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าถ้ามีศรัทธาแล้วมันเป็นไปได้เด้
ค่ะ
บ่ลงน้อยก็ลงหลาย ก็บ่ลงให้เจ้าของทุกข์ คันมีปัญญาเนาะ
ค่ะ
คันมีปัญญาเฮาก็บ่ลงให้เจ้าของเดือดร้อนดอก
ค่ะ
ลงไปพอส่ำใดส่ำหนึ่ง ฮู้จักว่าเลขหมอธรรมเข้า เริ่มเข้าแล้วตอนนี้ว่าซั่น มาเลยบาดนี้ อันพอหมอธรรมถืกแฮงสิได้พวกเอฟซีนี่ปัน พอหมอธรรมนี่บ่แพงเด้
ค่ะ
แจกเบิด เด็กน้อยนักเรียนโรงเรียนใด คันพ่อหมอธรรมเข้าไป มันสิบ่ฮู้จัก พ่อหมอธรรมบ่มี รู้จักเบิด <laughs> รู้จักเบิด พ่อหมอธรรมแจกบ่อั้นเด้ มีเท่าใดแจกตะปื้อตะมือเด้
ค่ะ
อันมีเงินบ่ยั้ง บ่จ่ง บ่จ่งไว้ แจกเบิด ขอเท่าใดก็ให้ หมอธรรมเป็นจังซั่น บ่แพงเด้ <laughs> แพงบ่เป็น
งบน้อยก็ลงทุนได้เนาะพ่อหมอธรรมเนาะ
บ่หาแต่ลงทุนหลายดอก
ค่ะ
อันบ่ลงบ่ให้เจ้าของทุกข์ ตัวจังคนบ่มี คนมีปัญญาเนาะบ่
ค่ะ
ลงบ่ให้เจ้าของเดือดร้อน บ่ให้เจ้าของทุกข์นั่นคือคนมีปัญญา ฮู้จักว่ามันเข้าแล้วเด้ เริ่มเข้าแล้วเด้ ว่าซั่น เอาเลยบาดสิบอก พ่อหมอธรรมสิบอกดอกแม่ คักละบาดนี่เอาเลยว่าซั่น เห็นว่าชุดมันคักๆ ก็เคยบอกกันผู้ 578 อยู่ตัว ชุดอันเพิ่นได้หลายๆ ชุดมีหาเดียวนั่นล่ะที่เพิ่นได้หลายๆ เพราะว่าลาวก็เคยเชื่อพ่อหมอธรรมเด้ เพราะว่ามันไปนำกันมาแต่โดนเนาะ คักละไปแล้วว่า ลาวก็คักใจของลาว บาดข่อยมาฝันตื่มเข้าไปอีก แฮงลาวแฮงคักใจคัก โอ้ย ตัวแดงจึ่งขึ่งเด้อาจารย์ว่าซั่น 446 ตัวแดงจึ่งขึ่ง ลาวก็พูดแล้วเขาสว่างพุ้น ดึกนำเกษดาพุ้นแล้ว ลง 500,000 แต่ว่าหัวเล็กๆ น้อยๆ นำบ้านลงให้เต็มเลย หัวละแสน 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 เบิด บาดนี้เลขออกมา มันก็ออกสามตัวอีหลีล่ะ 446
โอ้
จานหึมกำปั้นดึงที่หลังข่อยเนาะ ตุ่มรถ ข่อยกำลังแอดแดนแรก มันเป็นหยังจะมาตีกัน เราฮ้องเบิดแฮง เราถืกเลข เราดีใจคักหลาย
งวดนี้แดงบ่พ่อ
เหลือ
งวดนี้แดงบ่ งวด 366 ค่ะ
บ่ บ่แดง
บ่แดง
ธรรมดา
สุดเทื่อหันฝันว่าแดงบ่
หาแล้วมันเป็นบางจังหวะ หางเทื่อนั่งกะแดงนี่ หางนั่งกะแดง คือจังภูมิหม่องใดมันแฮงๆ นี่มันสิหม่องหั้นฮ้อนทั้งแฮงภูมิ ไปนั่งมันสิเกิดไฟลุกบึ้มบึ้มบึ้ม หลับตาอยู่มันก็เห็น แสดงว่าหม่องหั้นภูมิเจ้าที่ฮ้อน
ค่ะ
แฮงพร้อม ไปต้องไปซูนภูมิ ผู้ว่ามีธรรมะอีหลีนี่ สิหัวสักเลย
ค่ะ
คันหม่องมันแฮงๆ สินั่งอยู่บ่ได้พอชั่วโมง
ค่ะ
บ่ได้พอ 5 นาทีซ้ำ
วันนี้ก็สิย้ำเนาะค่ะ เลขสำหรับเลขพ่อหมอธรรมเนาะค่ะ
พ่อหมอธรรมบ่คือหมู่ดอก
ค่ะ ก็สิได้
เรียนได้
ค่ะ
366
ค่ะ
เนี่ย
ตัวเดียวแคนๆ
ตัวเดียว เน้นๆ เลย นั่นแคนๆ เลย
366 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ซื้อลอตเตอรี่โลดค่ามันยัง
ค่ะ อ๋อ บัดนี้ก็
เอาผู้ละใบก็พอแล้ว
ค่ะ ค่ะ เอา บัดนี้ก็สิขอบคุณพ่อหมอธรรมหลายๆ ค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับ พ่อ ขอบคุณค่ะ ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ นี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดฝากต้อนเนาะค่ะ อากาศก็ร้อนแฮงเนาะค่ะ พี่น้อง ค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ แอดก็ได้มาถ่ายทำเลขพ่อหมอธรรมหางเดียวเน้นๆเนาะค่ะ จังใดก็ถ้าพี่น้องท่านใดมักก็ลองเอาไปพิจารณา ถ้าบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะ ทางช่องเสนอเป็นแนวทางฝากต้อนเนาะค่ะ ถืกผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะค่ะ เฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ